โอ้ยตำราคิงของพ่อเหรอ เลี้ยงป่านินก็มีเลี้ยง ป่าดุกก็มี หาว่านี่นะ ซอยแย่มันถ้าจะบอกหามกันแล้วเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผม จะพาไปหาแย้ EP 2กัน ตอนนี้ผมก็ได้ตากล้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ แวะมาหาน้อง คนสวยของผมนะครับผมมาอุดหนุนกาโตะน้องเขานะครับ แล้วก็มีทีมงานอยู่ 2-3 คนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยว ไปกันก่อนดีกว่ายามเย็นแบบนี้ถ้าได้มานี่จะเอาเป็นลาบนะครับผม ยอดไป ครับผมครับผม ว่าทำอะไรอยู่ อาสาดวกควีนไหม ทีมงานไปปิ๊กไปปิ๊ก ไม่ไปนอนนะครับวันนี้ไปปิ๊ก เดี๋ยวก็จะปิ๊กไปละ
不接了。
โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงสถานที่กันเป็นที่เรียบร้อย ผมรู้สึกว่าแย้มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ และตอนนี้ ฟ้าก็ร้องนะครับเป็นใจให้กับผมเลยเพราะว่า ฟ้าร้องอ่ะแย้มันจะเข้ารูโอเคเดี๋ยว ไปหารูมันดีกว่าไป เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ เข้าไปในรูแล้วท่านผู้ชม
สงสัย เลยที่เลยนะพูดเลย
เดี๋ยว ดู
กูเลยที่เคลียร์แล้ว
เฮ้ยมันทะลุนี่วะ
爸爸老一点把声音，
เดี๋ยว
กินนี่ละปูแล้วเนี่ยเราเสร็จเลย
เฮ้ย พูดภาษาไทยสิ แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ
พูดภาษาไทย พูดภาษา
โอ้
เนี่ยทีมงานเรา
ไทยไม่เป็นได้กาอะไรกันอยู่เนี่ย
ผมว่า ไม่น่าจะทันนะ
เหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวไปหารูอื่นดีกว่า นี่แหละมั้ง มันชอบอยู่ตามที่ แย้มันชอบอยู่ตามที่เป็นขกหิน เนี่ยประมาณเนี่ยคล้ายๆเนี่ย ผมว่า อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเจอแล้วแหละ หรือว่าเราไปหาอีกฝั่งหนึ่ง ไป อีกคนหนึ่งไปทางไหนไม่รู้ละ ไม่รอมันละ โน่นไงเห็นไหม เนี่ยที่เป็นโขกหินเยอะๆนั่นน่ะ ก็คือแย้มันจะอยู่ตรงนั้นแหละ แม่ฉันก็ต้องได้กินแย้ พ่อฉันก็ต้องได้กิน
แยะ
แม่ฉันต้องได้กิน
แยะ
พ่อฉันก็ต้องได้กิน
แยะ
วันนี้จะต้องได้
แยะ
ไปลาบ
แยะ
ไป เขาให้ผมมาเนี่ยผม ขอซื้อเขาไม่ขายนะครับผมเขาให้ฟรีเลย ผมว่า ไม่น่าได้ลาบเยอะแล้วแหละ โอ้ยเดินมา แต่ไกลเลย รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยนะครับ แถวนี้เป็นโขดหิน แย้มันจะมีรูหรือเปล่าไม่รู้ ไป เดินกันต่อ โอ้ดู นี่คือร่องรอยของ คนที่มาก่อนหน้านี้เขาขุดไปนะครับผม แสดงว่ามาใกล้ความจริงมากเลย ใช่ป่ะ นี่ดู ก็คือ เขาเรียกว่าด้วงพวกนี้นี่ หากินยากมากเลย ก็คือตัวหนึ่ง20 บาทเขายังซื้อเลยนะครับผม เดี๋ยวผม แต่ผมก็ไม่เคยเจอนะ โอเค เอายังไงวะพวก ฮะ ออกมาแล้วมั้ง
ลองปัดทั้งหัว
นี่เหรอ ไม่ของแล้วมั้งยังมั้ง เดี๋ยวนะ ฮะมันอยู่ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เข้าไปในข้างในใช่ไหม
อืม โอ้สงสัยถ้าจะไม่มีละมีปวกกิน
ฮะ เออ
ถ้าตัวไม่มีละ
ไม่เจอตัวท่านผู้ชม ผมว่าเจอหลายตัวเลยนะเนี่ย เนี่ยเขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้นะจริงๆก็กินได้นะเนี่ย ถ้าเราเด็ดเอามาแล้วเอาไปต้มกับน้ำพริกแต่วันนี้ จะหาแย้อย่างเดียว ถ้าเจอหรือไม่เจอก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย ดู นี่วิธีหาไอ้ด้วงพวกนี้นี่คือ แสดงว่าตัวมันต้องมีอยู่เนาะ เพราะว่ามันมีฝอยนี่อยู่ในนี้ก็คือมันกิน ใหม่ๆอยู่ มีสองกอเลยท่านผู้ชมดู โอเค เดี๋ยวผมจะจัดการกับมันเลย เขายังไงวะ ฮะ มีดผมไปหมดแล้วผมว่า อุ้ยนี่ท่านผู้ชมดู นี่แหละเจ้าด้วงนี่แหละ ตัวละ20 บาทเขาก็ยังซื้อนะ วันนี้ ถึงจะไม่ได้แย้แต่ก็ได้ด้วงโอ้โห อย่าง perfect เลย ถือไปอย่างนี้เลยไหม เดี๋ยว มีตัวหนึ่งตัวนี้ผมจะเก็บไว้ที่นี่ก่อน ด้วงนี้โอ้โหเดี๋ยว ไปตำน้ำพริกกินดีกว่า จัดไปจัดไป ไปปิ๊กจะพาไปชิมต่อเลยตอนนี้ ผมว่ามีดนี้ผม จะ เดี๋ยวผมกลับไปฝนมันดีกว่า เขาเรียกรับคมไม่ใช่ฝนฝนนี่คือภาษาภาคเหนือนะครับ รับคมตอนนี้นี่ไม่ต้องสนใจมันหรอก โอ้โห ผมว่าเจ้าของมีดนี่ ผมฟันแต่ละทีนี่น้ำตานี่จะไหลเลยนะครับผม โอ้ยท่านผู้ชมดู โอ้โห โอ้โห ผมว่า มันไม่ใช่ไม้แล้วแหละเป็น เกือบแล้วเกือบแล้ว แต่กอเยอะมากเลยท่านผู้ชม โอ้ย เกือบแล้ว เกือบจะโดนตากล้องแล้ว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ดู มีไหมมีไหมลุ้นดู ต้องมีสิ แล้วก็ออกมาอุ้ยมีจริงๆนะท่านผู้ชม นี่ได้มาแล้ว2ตัวนะครับผม นี่ ตัวด้วงครับผม โอ้ สุดยอดเลย เก็บมาแล้ว หรือว่าเก็บไปอย่างนี้เลยวะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ในย่ามดีกว่า เดี๋ยวผมจะเกะมันละ ตัวละ20 บาทนะท่านผู้ชมจะบอกให้ ก็คือแบบ มันมี โปรตีนดีๆของเรานี่เอง <laughs> แต่ผมไม่กล้ากินอย่างกับ เบเกียวนะครับเบเกียวนี่กินสดๆเลยแต่ผม กินไม่ได้ ผมไม่ชอบอะไรดิบๆ ไหนวะ เดี๋ยว นี่เราจะดูอีกทีนึง เนี่ยตัวมันเนี่ยกระดึบกระดึบเลย สารอาหารอย่างดีเลยผมว่า ผมไม่หาแย้แล้วผมจะหา ด้วงพวกนี้ดีกว่า มีลุ้นกว่าเยอะเลย น่าจะมีตัวมั้งอ่ะ มีหลายตัวมั้งมีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ไม่น่าจะมีละ วิธีสังเกตนะครับผม ก็คือ ไอ้ต้นตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักชื่อมันนะเป็นภาษาไทยผมก็ไม่รู้จัก แต่ว่าเนี่ย ต้นเป็นๆมันจะเป็นแบบนี้ครับผม ก็คือ ถ้ามันมีหน่วยถ้ามันมีเขาเรียกผลถ้ามันมีผลเราสามารถกินได้ และ มันไม่มีผลเราก็กินมาได้กินแกนในของมัน ก็คือเราข้อสังเกตผมว่ามันไปไกลแล้วแหละ ข้อสังเกตของมันก็คือมันจะตายนะครับผม นี่ ใบมันจะแห้ง ไอตัวด้วงนี่มันเจาะ รากของมันอยู่นะครับผม ไปพูดเยอะพูดก็ ปวดหัวมากเลย นี่หรือเปล่าวะ มันยังไม่ตายท่านผู้ชม ลองข้างล่างก่อน อย่างที่บอกเมื่อกี้นี่ไง ลูกของมันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมกินให้ดู นี่ เดี๋ยวอันนี้มันพอดีมากเลย นี่เม็ดในมันจะเป็นแบบนี้ อยากชิมก็ต้องมาหาไปปิ๊กนะครับไปปิ๊กพามาชิมเลย ตอนนี้ไปปิ๊ก ไปหาด้วงกับแย้ดีกว่า โว้เจออีกแล้วท่านผู้ชม ดู นี่ การตายของมัน ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย มันต้องมีขี้ออกมาดิ ทำไมขี้มันไม่ออกมา เยอะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันตายแบบนี้ ก็คือ 50-50 เราจะเจอตัวด้วง ดูมันมีหรือเปล่าวะเนี่ยดู ถ้าเป็นอย่างนี้มันมีหรือเปล่า อันนี้ขี้มันไม่ใช่เหรอหรือว่ามันตายปะ ผมต้องผ่ามันอะ โอ้ย เกือบไปแล้ว อันตรายมากเลย ไม่น่าจะมี ไปตรงไหนดีต่อวะเนี่ย เหนื่อยมากเลยครับตอนนี้ขอพักแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ เนี่ย พี่ปุ๊ของเราหาต่อ ผมว่าผมไม่เชี่ยวชาญพอนะ เดี๋ยวให้พี่ปุ๊หาเดี๋ยวผมเป็นตากล้องให้ต่อโอเคเดี๋ยวพักกินน้ำก่อน โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้ก็พัก แรงพักแรงพักกายพักใจเสร็จไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเดินหาด้วงก่อนเจอด้วงก็เอาด้วงเจอแย้ก็เอาแย้นะครับผม แย่แย่แย่ ไปต่อ ไปอยู่ที่ไหน
ตัวอะไรมันกัดวะ
อยู่ไหนวะ โอ้ย
ขาขวา
ท่านผู้ชม มันคืออะไรวะ เอ๊ะนี่มันคือแมงอะไรเอ้ย ยังดูแล้วผมก็ไม่เข้าใจ ผมว่าเสียวมากเลย ดูหน้ามัน เอามือไปตัวมันก็ดิ้งดุบดุบ ตัวนุ่งนุกว่ามันเป็นแมงไอ้อย่างแห จำได้กันนะไอ้จำชื่อมันบอดเลยเฮ้ยตาก็เอาออกกันหน่อยดิทำไมมันอย่างงี้วะ เอาให้หน่อย เร็วๆ อะไรวะเนี่ย ว่านี่นะ มันเดียมือมากเลยอะ ตัวอะไรวะ เขาเรียกว่าทาสใช่ผู้ชม ทาสนั่นเอง แสดงว่า ผมว่าผมปล่อยมันดีกว่า มันเป็นแมงอะไรก็ไม่รู้ จำได้กันนะไอ้จำชื่อมันมาได้เด้อ โอ้ยตำราคิงของพ่อเหรอ เลี้ยงป่านินก็มีเลี้ยง ป่าดุกก็มี หาว่านี่นะ ซอยแย่มันถ้าจะบอกหามกันแล้วเด้อ โอ้ยมันอยู่หน้าไหนวะวิธีหาแย่เนี่ยอยู่ซอพ่อกับเนอะ มันถ้าจะอยู่แถวๆนี้แหละ วิธีหาแย่เนี่ย โอ้ย ผมว่านะ ตำรานี่มันบอกผมแต้แล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็น เนี่ยหูแย่เนี่ยผมหันแล้วเนี่ย หูแย่แต่นั่นน่ะ เดี๋ยวเนอะฮะอย่าซ่อหูมันก่อนเนอะ หูออกของมันอ่ะ ยิงพ่อหลังหาดีๆนะหาว่ามันจะอยู่ เดี๋ยวฮะอย่าคุ้นแล้วนะ โอ้ยตีไหนออกกันไป ทิ้งพ่อดีๆนะ เดี๋ยวฮะอย่าล่นบัตตันเด้อเฮ้ยมาตามเพบะเฮ้ย เสียวมือบ่เฮ้ย เออหูมันหายไปไหนปุ๊ ฮะ แฮว่านี่ตำรามันจูแฮแหมว่าบ่เฮ้ย มีเครื่องเดียวบ่ เออ คิงเอาไปเผาเด้อตำรานั่นน่ะ ทำเอาละกูหาบ่เฮ้ย แต่บ่เฮ้ย มันมีละ หาว่าได้เผาตำราแต่ละบ่เฮ้ย ดูดูหูใหญ่ปะ
พอดีๆโผล่มาเงา
<laughs> ไปอ้วกะ
ทอดบน พอดีๆเด้อไอ้เฮิร์น สู้เขาพอดีๆเด้อ
สู่เขาพ่อดีๆนะหันเงาฟุ้ยกับผม
ถ้ามันเป็นคืบนี่เขาจะกำอยู่นะถ้ามันเป็นซอกนี่เขาบกำเด้อ
นี่ฮะจะโล่นก้อนเปื้อนนะแก ไหนวะ หาว่ามันน่าจะบาดใจมันละเบ้ย ไม่มีการ นี่หมายว่าผม แฮว่าหูแย่นี่ต่ำฮะโอ้ ต่ำฮะบอกฮะบทุก ต่ำฮะบอกหูนก
โอ้บางแล้วนะ
นกนะ โอ้อุ่นจุลูบอ่ะ
ว่าหมูกว่าขอหมูกว่าจุก
พอกะเดี๋ยวให้พอห้องกะ
มันบ่หันนะ เฮาบ่เอาอย่างมันหรอกเฮาคับพ่อบ่ได้ หาว่าตำรามันบอกหาปิ๊กนะไปปิ๊ก